การบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นจะมีแนวโน้มที่จะถูกให้ความสำคัญจากสังคมมนุษย์มากขึ้น ทั้งนี้เราจะเห็นการริเริ่มในปัจจุบันดังนี้ หนึ่ง การมีวิธีการสังเกตความแปรปรวน และมีการประเมินทางวิทยาศาสตร์ และมีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้น ทำให้ลดวาทศาสตร์ที่มีความไม่แน่นอนลงได้ลดการโต้เถียงกัน และลดความกังขาต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศลงได้ สอง มีการจัดสรรรวงเงินสำหรับโครงการกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้น สาม รับรู้ผลกระทบในรูปแบบต่างๆมากขึ้น และรับรู้มากขึ้นว่าผลกระทบมาจากสาเหตุของมนุษย์กระทำสิ่งใด โลกจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง หนึ่ง ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น สอง อัตราการแพร่กระจายเจริญเติบโตของพันธุ์สัตว์และพืชลดลง สาม รูปแบบทางเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงและรายได้ทางเศรษฐกิจบางประเภทจะลดลง มนุษย์จะบรรเทาการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หนึ่ง มีมาตรการทางการเงิน มาตรการทางการค้า มาตรการทางสังคม เพื่อกำจัดขอบเขตการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจก สอง มนุษย์ต้องริเริ่มการปรับตัวเพื่อให้เกิดแนวทางที่สมดุล ระหว่างธรรมชาติ และมนุษย์ สร้างสภาพแวดล้อมที่ยั่งยืน ลดการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล สร้างพื้นฐานทางจริยธรรมใหม่ สร้างหรือเพิ่มนิยามความดีความเลวใหม่ สร้างเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ